ผมนี่ตะโกนพูดว้าวเลยครับ
มันไม่มีเมืองที่ดีกว่านี้แล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยมันเดินหน้ากันแล้วเนี่ย
ลบ
เฮ้ย
ลบ
เฮ้ย อย่ายุ่งกับกูขอร้องไม่เอาเจ็บ ไม่เอา เฮ้ย เหี้ยเป็นพูดจาไม่รู้เรื่อง
เออสวย
ไอ้ได้ทองพี่
หุ้ยเฮีย
อันนั้นน่ะ
พวกมึงได้0,000แล้วเจอปืนนี้ พวกมึงเต็มตัวแล้วพวกมึงสูญสิ้นละกูมาละ หน้ากู
เห็นแล้ว เออ
หน้ากู
อินทูเดอะสโม โอ้ยเหี้ยสองตัว อุ้ยเหี้ยจากไหนอีกเนี่ย แล้วตัวนี้อยู่นี่นี่
ยาแก โคตรดุเดือดคุกวงในเมื่อกี้กดอะกูคุกวงในเลย
เอาที่ปั๊มมาไอ้สัตว์เอาที่ปั๊มมาเอาที่ปั๊มมาก่อน ไอ้เจ้ามันมีใครบินโดรนมาไม่รู้
ตัวบางเลยพี่ ไม่เอานะ
ใครก็บินตัวมาเนี้ยไม่มียาไอ้สัตว์
มีใบอนุญาตยัง
อย่างนี้ก็ทำกันแต่ใบอนุญาตเนาะมึงไ
ใส่หน้ามันเลย
กูเรียกเหี้ยป้อมไปจับแม่งเลยสัตว์
ปดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ลงยูทูบไม่นอนเกมนี้เหรอสาธุ
แม่งเลย มีเงินมาตีไปแล้วเฮียเซตเดิมเลย
กูไม่มีกระสุนเป็นไปได้วะ มันจะไม่มีไลท์สักกล่องเลยวะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
มาไป
ไอ้เหี้ยคานออกมา เฮ้ยโอ้โห
มาแบบแผลแบ้ๆตอนเรา
จะน็อกตัวหนึ่งจะน็อกตัวหนึ่งจะน็อกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยสัตว์แม่งเลย ตรงนี้ตรงนี้
เหลือชีวิตชิบหายเลยเหี้ยวิ่งไปทางไหนก็เจอคน
เรา
เข้ามาได้ปะ
ฮ่า
คือมีใครเนี่ย
กำลังคลานเข้าไปอุ้ยเหี้ย
ขอทำเกาะขอทำเกาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากไหนอีกเนี่ย
น็อกละน็อกละน็อกละโอเคน็อกละ
เออฆ่ากูซะ เออ
เฮ้ยชุบไอ้สัตว์ อย่าชุบ
หน้าด้านเกินหน้าด้านเกิน นาดานเกิน โอ้ยกระสุนไวกระสุนไหลหายไวมากไอ้เหี้ยไวมากไวมาก
อย่าร้องอย่าร้องกูมีแค่ไหน20อย่าร้องอย่าร้องกูมีแค่ไหนพี่แทนกูมีแค่ไหน
ไวมากไวมาก ไอ้เหี้ยยิงกูแล้ว
พี่แทน
เหี้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ยไอ้สัส
เวลา25
ฮะ ฮะอยู่ข้างบน
เขามันจะตายลงไปข้างล่างแล้วหนีไปแล้ว
แต่
ไอ้เหี้ยกูลืมมันเริ่ม
ออกเทน โดดลงไปละ หลังมึงครับ
ฮะเดี๋ยวแล้วเหรอ
หลังมึงหลังมึง
มันสับเกาะนี่หว่าไอ้เหี้ย ไรยางอายจริง
โดดขึ้นไปครับ
เกิดไม่ขึ้น
ไปแล้ววะ มายิงหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวไปชุบก่อน เฮ้ยเฮียมีคนชุบไปแล้ว
พี่แทนชุบไปแล้ว ชุบด้านหลัง
อ๋อ
ไปตีเลยดีกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ก็ไปคราฟเอา ตีเสร็จค่อยคราฟก็ได้
เดี๋ยวละละละ
เอาหน้าพี่แทนอะประตูปิดอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อย่า ก่อน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
เฮียบังหมดเลย
พี่แทนเจ็บหนักนะพี่แทนหนึ่ง
โอเคกูมีปัญหาของกูเหมือนกันพอมันปัญหากูหนีไปแล้วกูก็ไปช่วยพี่แจ๊คก่อน
พี่แทนเสร็จแล้ว
เชี่ยมันคานทำเหี้ยกันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยพี่แทนมีคนอยู่บนเขาแล้ว
หลังพี่แทน
ที่หนึ่งด้วย
ต่อแตก โอ้ย
ตาย
โอ้ยโอ้ย
พี่แทนมียังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมี
โอ้ย ขนาด
มันมีว่าจะเกาะร่วง
นั่นไง ตรงพี่แทนสองตีได้สองตัว
โอ้ สามแม่นี่เหี้ย ต้องเล่นแล้ว
เยอะเกิน กูไม่มีกระสุนแล้ว
กระสุนไรปะเอาไป
ไร
ดับ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกขี้นี่มาอีกแล้ว อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังทะลุไม่ได้มันทะลุไม่ได้มันทะลุไม่ได้มันทะลุไม่ได้อะไรของมึง
ไอ้เหี้ยมึงใครน่ะ
ข้างนอกอ่ะยิงเข้ามาด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ใครเนี่ย
วิ่งเข้ามาแล้วหน้าพี่แทนทางขวา
พี่แดงกูไม่ช่วยแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออหมดแล้วใช่ไหม
สัตว์เย็ดแม่ หมดยังหมดแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยหมดหรือยัง กูไม่ไหวแล้วนะ เยอะเหลือเกิน ไอ้เหี้ยมาไม่อยู่ไม่หย่อนเลยสัตว์มาไม่พักให้ผ่อนเลยคุย
เมืองเดียวนะฮะ
ขอเก็บของขอเก็บของก่อน
เอาครับ กี่คิวแล้วกี่คิวแล้ว เมืองเดียวเนี่ย
หก
พี่แทนแม่ง10ว่ะ
เหี้ยเยอะแยะชิบหาย ไปต้องไปที่อื่นแล้ววะ
พี่ต้นจะชุบในวงเลยใช่ไหมพี่ชุบไหม
ไปชุบที่อื่นไปชุบที่อื่น ไปชุบที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไร
มึงดูดิไอ้เหี้ยมึง
หรือจะคราฟเอาก็ได้แล้วแต่
ดูดิว่ากล่องมันเยอะขนาดไหนแต่มันไม่มีกระสุนไร้เลยอ่ะไอ้เหี้ยเป็นเมืองที่ไร้แห้งมากเมืองเนี้ย แห้งไร้แห้งไร้
พี่ไม่ออก
กล่องแม่งเยอะสัตว์และกล่องแม่งแบบหน้านี่นะแบบชวนไปค้นหาสีม่วงสีทองเงี้ยแต่ละกล่องเงี้ย เข้าไปเกิดเปิดไปไม่มีควยเลย
เขาก็ทำไอ้สัตว์ไอ้
พี่แทนโดนพี่แทนโดนจากด้านห้ลัง
โอ ยมือกูกำลังกดเปิดแอร์อยู่ไอ้เหี้ยกำลังเร่งระดับแอร์อยู่ร้อน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ไอ้กุ๊บแป๊บไอ้สัตว์ ควยมันยังมีพวกที่ยัง
มือกูกำลังกดแอร์อยู่ มึงจะไม่เล่นเมืองอื่นกันเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย เอาแม่งก่อน
ใต้สามตัวหนึ่งแป๊บนึงกูเจ็บ ไม่มีที่ปั๊มใหญ่อ่ะ
กูมีปั๊มใหญ่อันนึง
มึงเล่นไปเถอะ โจพี่
แตกรถ
ห่วยเอ้ยดันมาแล้ว เฮ้ยมึงใครอ่ะ
5 วิ สู้ให้กู 5วิ
เฮ้ย บอ อ้าว โดนถามเขาไปอ่ะ
มึงมาเหี้ย
อ๋อแตก
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
โจพี่ เฮ้ยมึงเอา
จูมันถอดเกาะมันสับเกาะมันทำเหี้ยอะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้แม่งเหมือนกัน
ไหนวะน่ะ
มึงไม่ต้องห่วงหรอกกูไม่เอาหรอกเกาะมึงอ่ะกูแดงแล้วไอ้ควาย ทำช่ำไอ้สัตว์ ถ้าเป็นโยนเกาะจะไม่ให้กูเทรดเกาะกูไม่เอาหรอกเกาะมึงอ่ะกูแดงแล้วไอ้โง่
ไม่เหลือ2 ตีเลยนะ
ใส่แม่งเลย
ได้ตีหนึ่งแม่งบวกกันอยู่ในวงน่ะเมื่อกี้ไอ้สัตว์กูได้ยินเสียง
กูไม่ไหวแล้ว
ใช่ป่าวะไม่รู้ว่ากูได้ยินเสียงยิงอ่ะไม่รู้ใช่ป่ะไปดูดิ
จะไปดูก่อน
เดี๋ยวไปดูให้เอง
ไป เดี๋ยวดูดิเล่นมาทั้งเกมทำไมไลฟ์มันขาดแคลนอะไรขนาดนี้วะ กูเหลืออยู่ 27/696 นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
มีให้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 
เจ็บไหนวะ
นี่ อ๋อ
เอาแม่งก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อมันเปิดผีนะใจเย็นมันเปิดผีมันเปิดผีพี่
กูยิงผีมันแตกไปแล้ว
โอ้ ฆ่ากูซะ สัตว์
หายทำไมวะฮอป
กูไม่ไหวไรเฮีย มันมาฆ่ากูจริงด้วยว่ะ
มา
สวยพี่
ขอ finish แม่งนี่ finish เลี้ยงตัวเลย finish เลี้ยงตัวเลยสัตว์แม่เฮ้ย
อ้าว
เหี้ย ไว้
ว้าว ไม่ได้ทำอะไรเลยทายหาอยู่
มึงยิบหาย เกมเหี้ยกระสุนหายากเกิน หายใจไม่ทัน
Are the Apex Champions.
เออ ฮัลโหล YouTube ช่วยคิดชื่อคลิปหน่อยดิอันนี้คลิปชื่ออะไรวะ เหนื่อยชิบหาย คือกูไม่ได้หายใจเลยอะเกมเนี้ยกูกั้นหายใจแบบทุกครั้งที่กูยิงแล้วกูกั้นหายใจถี่มากเกมเนี้ย
เหี้ยเนี่ย
คือแบบ หายใจไม่ค่อยท้องอะเกมเนี้ยกูนึกถึงเกมนั้นเลยที่เราเล่นโอลิมปัสกันอะหายใจไม่ค่อยท้องอะ